สบายดีสบายดีสุขุสุขคนสมุทรสบอนสบายดีซีแถวแพง <laughs> มาพบกันคือเก่าปะลุงกับบ่าวขวัญ บ้านนา บรรยากาศยามเที่ยงๆปะลุง
ฮ้อนแฮงบ่ลูก
อยู่กับลูกชายคือเก่าปะลุงเอ้ยน้องวาคีมฮ้อนแห้งเมื่อนี่ก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อให้ปะลุงเอ้ย
ใส่แต่ส่ง
ใส่แต่สูง
โอ้ยแนมอีก
ไก่สิลงไห้ลงหน้าแล้วปะลุง แล้วก็ร้านสาวน้องดอกซ้อนปะลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มีเมนู กินส้มปะลุงมื้อนี้ ส้มยังงั้น ปาดหมากข้อปะลุงเอ้ย
อ้าวไปเย็นเถอะลูก
กินส้มหมากข้อ กับแจ่วปลาแดกปะลุง
โอ้ยลูกไปเลี้ยวนะมึงเลย
มาแจ่วปลาร้าเฮา ปาดปะลุงเอ้ย
อย่างเนาะ
ลูกชายกับพ่อลูกชาย โหหน้าตา
สวัสดีป่าลุงใส่ชุดนอนบนมือมื้อนี้
มาเริ่มกินกันเลยปะลุงมานี่
สวัสดีลูก สบายดีป่าลุงไหมลูก สบายดีป่าลุงไหม สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงงามสบายดีป่าลุง <laughs> ซ่อน เดี๋ยวมือมันนี้
หลังจากที่กินข้าวกันแล้วปะลุงนะครับก็มากินสมต่อบาทนี่ เอาเข้ามาล่ะ
ไม่อยากกินบ่ได้ลูกบ่ได้กินบ่ได้
สบายดีอีกครั้งหนึ่ง
คอก็หน่วยงามอันนี้เนาะ
เป้ามาเคาะกับน้องดอกซ้อน โอ้ย น้ำลายไหล
คือบ่ตำกิน ตำกินเป็นบ่
แนมน้ำบ่
ประเดี๋ยวสิตกชะตาเจ้าลูก
โอ้
อีนั่งอันนี้
อย่า
อีช่างก็อันนี้ ชิแพ็คไพ่นี่ จะมึงดูให้จับมือค่อย
บ่ให้แม่กินบ่
มือลูกมือ
มื้อก่อนนะครับไปปะลุงเอ้ย หลายขนาดเนาะ ไปมื้อนี้บ่เห็น
เขาหลักเอาหมด
เบิด มาพอดีไปเจอผู้เจ้าครับปะลุงเอ้ย ผู้เจ้าเขาถามว่าได้หลายบ่ เขาเจ้าคิดว่าเขาได้หลาย
อย่ามันหย่อชิหัวลูกหลา
เขาตำใส่อันเด้หัวกระปุกแล้วก็มังเบนเด้
จำสัญญา
หัวกระปุก
หัวกระบุก
กระปุก
บ้าหัวกระบุก
หัวกระปุก
รับกระบุก
กระปุกบ้านไผ
ลำกับปุ๊ก
อืม
รับไหนก็
ลำกับปุ๊ก
มีแต่หมุดแดงนี่น่ะจากไหนก็มาไตลูกของ
หมูแดงจะได้ขืน
อืมเรียนบักลาน
จริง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  ผู้ชายก็จับมือไว้ลูกไว้บ่ให้กิน มันจะกินเองเอ้า เรื่อยๆๆ
สะใจ ชมกับขี้ยากันนี้
เข้าง่ายแต่ออกยากเด้อปลูกเอ้ยหมักใหม่สนิทนี่ แม่จะ ต้องผู้บ่าวหน่อยได้นี่ปะลุงเอ้ย
อยู่ในต้นใหญ่ๆอย่างนี้
ผู้บ่าวหน่อยในเฮือนได้นี่ได้ ผู้บ่าวหน่อยได้นี่ได้นี่บ่ใส่เสื้อใส่ที่ส่งผู้บ่าวหน่อย
Why? Why?
คนหัวเปนี่ คนหัวเปหน้าใหญ่ ผลมาเอาอันนี้เนาะเป็นแหมสังกะสี ทายานั้นมุ่งตำกะสิเย็นเนาะคือเวลาอีพออีพอแล้วเห็น
เย็นนะ เนี่ยนี่ครับจะได้เอา
โอ้โห
เครื่องมาห้อยแหละ กำลังคานะ
หน่วยกายกากากได้บ่ หน่วย
ยังลูก
ต้องค่อยเอียงกันนะต้องค่อยตัวนี้กับตัวนี้
ตักเครมบัวไงสิยา ลูกหลานพอแนมเบิ่ง <laughs> แนมเบิ่งบ่ได้กะมือส่วงสิบัดนั้น
อืม
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด ใส่ในวีลอยได้ลูก มึงอย่าวีให้ดู บ่ วีให้มันกินเย็นเลยจะอยากรับกันละ
แล้วลูกมันก็
อันนี้ลูกเลย
อุ้ย
กินแบบขี้ขลาด พาลูกหนีไปเลย โอ้บักหลากับเบิ่งบ่ลูกบักหลามาเฮ็ดเป็นตะกล่องด้วยแล้ว
ฮะ
นี่ โอ้บักหลาเฮ็ดบ่ลูก อ่ะเฮ็ดเป็นตะกล่องเลยลูก ฮ้ายลูกชายล่ะ
นี่จับ
ความแซ่บหาความแซ่บแห้งจนหางุ่มหาไปลงเลย
พี่มันนี่อยู่
เขาไปเอาตอนน่ะหาร้ายเนาะแต่เขาไปเอาที่ตอนใดวะ
แม่น
เขาก็หูคือกันบ่ เว้นเขาเอาวังนี่บ่วังงานแจกนี่บ่เฮ้ย
อืม บูจะได้โคของเขาเจ้า
บ่เขาเองเอา
อืม
เมื่อไหร่อาบน้ำรอบซองบ่นี่หึ
นะ หมดแล้ว
อืมยังเลย
กาบมันบัดนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
ลองกินตะกาบมันด้วยลองสูตรทางกาบมันดู
ตำมันจะแซ่บ
จะอีกแล้ว
เออนี่เป็น
อ้าวหมดแล้ว แล้วแต่น้องดอกสอนไม่เอากินกาบมันบัดนี้ <laughs> บ่พอบ่ขอบ่พอกันกิน มาขอกับบ่พอกันกิน
ปิดดูแป๊บนึง
แล้ว
มืดแล้ววะสัตว์
หาปืนเบิ่งแถวใบมัน
เบื้องหลังปะลุงเอ้ย ลูกชายมาเป็นตากล้องให้มื้อนี้ ไปได้ลูก ฮะ มานั่งเป็นตากล้องให้พ่อปะลุงเอ้ย
ฟ้าฟ้าฟ้าเบิดแล้วบ่
อี จังอีจังอีจังอีจัง
นี่แหละเพื่อจะได้คลิปคลิปหนึ่งให้ปะลุงเบิ่ง
สวัสดีปะลุง บักลา บักลาเอ้ย ก็บ่เรียกบังปะลุงเลยลูกอ่ะเลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปกินแกงหน่อไม้เลย อะชัวว้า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 ว
ว้าย โต
เป็นหยัง
มื้อที่บ่าวขวัญกินทุเรียนนะปะลุงก็มี FC เพิ่นเม้นมาว่า คือบ่ฮ้องยายกินนำว่าซั่นคือให้ยายเพิ่นไปยืนเบิ่งจั่งซั้นว่าซั่นอธิบายดูน้องมวยมันเป็นจั่งใด
ยายน่ะได้ยินกินกับวินหัวแล้วปลุง
เดี๋ยวนี้เพิ่นไข้นะไข้ญ้อนหยังก็
ทุเรียน
ไข้ญ้อนกินทุเรียนเพราะว่าที่บ้านเฮาเนาะหรือว่าเฮือนบ่าวขวัญน่ะบ่เคยกินทุเรียนจักเทื่อปะลุงเอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นก็หมิ่นส่วนยายเพิ่นก็หมิ่นขนาดเพิ่นเฮ็ดเป็นอิหยังก็ขนมบ่
ยายน่ะบ่มัก
เพิ่นบ่มักถือกินนั่นในขนมซื่อๆก็ยังบ่กินปะลุงเอ้ย
ส่วนพ่อใหญ่น่ะอัน
เพิ่นหมิ่น
ได้กินก็บ่เป็นหยังพ่อใหญ่น่ะ
เพิ่นว่ากินน่ะคือยาเพ่นปะลุงเอ้ย ก็เพิ่นสิมายืนเบิ่งบ่าวขวัญมื้อนั้นก็สาเหตุก็ญ้อนว่า เพิ่นอยากรู้ว่าบ่าวขวัญกินไปได้จั่งใด กับน้องมวย บ่แม่นเพิ่นมายืนเบิ่งอยากนำได้ปะลุงเอ้ย
อืม
FC เพิ่นก็เม้นเข้ามาว่าคือบ่อันเอิ้นยายเอิ้นตากินนำแหน่ เฮาน่ะก็ เอิ้นอยู่แหล้วปะลุงเนาะพ่อกับแม่แต่ว่าเพิ่นบ่กินนำเฮาเพิ่นมายืนเบิ่งเฮาน่ะ อยากรู้ว่าลูกน่ะกินได้หรือบ่ปะลุงเอ้ย
เพิ่นบ่อยากให้กินหลายเพิ่นย้านเป็นคือในข่าวเพิ่นว่า
แม่น ย้านกินไปแล้วแหละแบบว่าซอกอิหยังหั้นนะเนาะแนวคนบ่เคยกินจักเทื่อ
หลาพัง
เอาล่ะปะลุงเฮานี่ก็สมมาพาควรแล้วเฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้ อธิบายหลังคลิปให้ปะลุงเบิ่งเนาะเพราะว่าบาง FC เพิ่นก็สิบ่เข้าใจหั้นแหละ เนื่องจากว่าเฮาก็
บ๊ายบายกล่องลูก
ผักเรียน
เฮือนเฮาบ่เคยกินทุเรียนพ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายด
สบายีดีป่าลุง